ก็มาถึงสนามบินนะคะ ก็บอกเลยว่าหิวข้าวมาก เพราะว่ายังไม่ได้กินข้าวมาก็คือแบบเวียนหัวก็เลยสั่งเป็นส้มตำแล้วก็ข้าวหนึ่งจาน ตอนแรกนึกว่าจะกินไม่หมดแต่สรุปก็คือ <laughs> กินหมดเกลี้ยงเลยจ้า ต่อมานะคะ เพื่อนก็มารับไปที่บ้าน ก็คือเฟิร์นอะต้องไปนอนบ้านเพื่อนก่อนคืนนึง แล้วก็พรุ่งนี้ค่อยเดินทางไปด้วยกันที่เกาะล้านตอนเช้า
A few minutes later.
ก็ตอนนี้เฟิร์นก็มาถึงบ้านเพื่อนแล้วนะคะ จริงๆอ่ะยังขาดอีกคนนึง แต่ว่าเราจะไปรับเพื่อนพรุ่งนี้ตอนเช้า อันนี้เพื่อนก็น่ารักมาก คือมีความเตรียมแบบบิกินี่มาให้เราลองเบาๆ ก็คือจริงๆอ่ะเราบอกนางว่าเราอ่ะจะเบลอหน้าให้มัน <laughs> แต่เราไม่ได้เบลอ
เดี๋ยวกูเบลอหน้าให้นะเดี๋ยวกูเบลอหน้าให้นะ
เช้าวันแรกนะคะ ก็คือยายเพื่อนทำข้าวต้มให้กิน บอกเลยว่าอร่อยมาก คือมันอร่อยตั้งแต่แบบยังไม่ต้องปรุงอ่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวซีฟู้ด คือมันแบบ รสชาติมันเป็นอะไรที่แบบเออโคตรพอดีเลย พอใส่กับข้าวต้มคือแบบไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยนะคะ แล้วก็เรากำลังจะไปรับเพื่อนอีกคนนึงค่ะทุกคน ชื่อว่าฝา แล้วมันก็สร้างตำนานอีกนะจ้า คือมันหลงทาง
ไอ้คุยกับอีหมิวอีหมิวมันเดินไปเอ็นพนาดเหรอ เดินไปทำไมอ่ะ
โอ้ยอี กูไม่รู้จะพูดยังไงกับมึงแล้วเนี่ย อ่ะเห็นแล้วเห็นแล้ว
อ๋อโอเค
มึงเหมือน homeless เลยอ่ะณจุดเนี้ย
ก็อันนี้เราก็มาถึงท่าเรือเนาะคะ คือตอนแรกอะเราจะนั่งเรือใหญ่ที่แบบสามสิบบาทนึกออกไหม แต่คือมันไม่ทันแล้วเพราะว่าเราหลงทาง กว่าเราจะมาถึงก็คือบ่ายโมงแล้วอะทุกคน ทีนี้เราก็เลยต้องนั่งสปีดโบ๊ทไป ก็คือขาไปอะร้อยห้าสิบนะคะ กว่าจะถึงโรงแรมก็คือบ่ายสองพอดีเช็คอินพอดี <laughs> แต่พอเห็นโรงแรมแล้วคือแบบบอกเลยว่าหายเหนื่อยอะเออโรงแรมแบบดีมาก คือแบบ บรรยากาศดีห้องพักดี แต่ของที่เราจองอะคือมันจะเป็นชั้นสองนะคะอืมเพราะว่าเป็นห้องใหญ่ แล้วก็มีเตียงเสริมสองเตียง คือเข้ามาในห้องคือความประทับใจแรกคือกลิ่นหอมมาก ไม่รู้เขาใช้น้ำหอมอะไรคือแบบ เออดีแล้วเขาเปิดแอร์หรอทุกคนเข้าใจปะมาจากอากาศร้อนๆอะ ห้องน้ำก็คือใหญ่นะคะแบบกว้างเลยอะ ก็คือทุกคนต้องได้รูปมุมนี้เอาจริงๆแล้วเขาก็จะมีน้ำแบบนี้มาเสิร์ฟนะคะ ไม่รู้เรียกว่าอะไร คือแบบเป็นเปรี้ยวๆ แล้วก็บราวนี่ชาเขียว บราวนี่ชาเขียวอร่อยมาก หรือเป็นเพราะเราหิวหรือเปล่าก็ไม่รู้ อันนี้เราก็จะโอน้อยออกกันว่าใครจะได้นอนบนเตียง ซึ่งเราไปทนได้นอนบนเตียง
อีเฟิร์นได้นอนเตียงหนึ่ง เย้ ค่ะ อีหมิวเหรอ อีหมิวมากับกูใช่ ใช่ไหม
เราแว้นมอไซค์มาเพื่อที่จะมากินร้านนี้นะคะป้าสร้อยเกาะล้านคือเพื่อนบอกว่าเด็ดมากแต่ด้วยความที่คนเยอะมากนะคะเราก็เลยมาถ่ายรูปที่คาเฟ่ร้านตรงข้ามเขาก็จัดร้านน่ารักดีนะอืมก็ถ่ายรูปเพลินๆดีอันนี้ก็คืออาหารที่เราได้นะคะคือบอกเลยว่าอร่อยมากเราชอบทะเลผัดไข่เค็มแต่ว่าสำหรับเรายำไข่แมงดาได้น้อยไปนิดนึงแต่ก็รสชาติอร่อยนะคะจัดจ้าน แล้วก็กลับมาแต่งหน้าแต่งตัวเพื่อที่จะถ่ายรูปที่ห้องนะคะก็ผู้หญิงอะเนาะไม่มีอะไรมากมาทะเลก็เพื่อที่จะมาถ่ายรูปรูปที่ได้ก็จะประมาณนี้ คือเราชอบโรงแรมของที่เราพักอย่างหนึ่งคือเราสามารถเดินไปตรงนี้แล้วแบบไปถ่ายรูปที่วิวทะเลได้เลยนะคะทุกคนเพื่อนก็คือแบบถ่ายรูปกันเพลินมาก อันนี้เราก็แว้นมอไซค์เพื่อที่จะไปถ่ายรูปที่หาดนวลแต่คือเรามาช้ามากคือตอนแรกเราอยากมาตอนพระอาทิตย์ตกใช่ไหมแต่คือเรามาไม่ทันคือพระอาทิตย์มันตกไปแล้ว
พอไหมสาว
พร้อมยัง
แต่คือกล้องเพื่อนดีมากนะคะจริงๆตอนที่เราถ่ายมันค่อนข้างมืดแล้วแต่พอถ่ายออกมาก็คือสว่างแบบนี้เลยอะ จากนั้นเราก็มากินอาหารทะเลนะคะมาถึงเกาะล้านก็ต้องกินอาหารทะเลก็เลือกเป็นร้านเจตุ้ม ก็ถือว่าคุ้มนะเพราะว่าไม่จำกัดเวลาอาหารเขาก็เยอะนะคะมีแบบทุกอย่างเลยหมูกระทะ ซีฟู้ดของหวานคือแบบเยอะมากอะแล้วเตาเขาก็จะให้มาสองแบบนะคะเป็นเตาหมูกระทะกับเตาเอาไว้ย่างอาหารทะเลเนาะด้วยความที่อากาศมันร้อนมากแล้วก็มาถึงครั้งแรกก็คือตักของหวานเลย <laughs> คือเพื่อนงงว่าแบบมึงทำได้ยังไง แต่ปกติคือเราสามารถเป็นคนที่กินของหวานกับของคาวด้วยกันได้นะคะ คือไม่ได้ฟิกว่าเออแบบต้องกินของคาวก่อนแล้วตบด้วยของหวานอืม
สภาพนะคะ
เงาค่ะ นมนมกันมาค่ะ
ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ กลับมาก็คือเพลียกันมากผัดกันแช่น้ำอุ่นในอ่าง <laughs> คือฟินมาก ก็วันนี้เราตั้งใจที่จะตื่นมากินข้าวเช้ากันนะคะ เพราะอาหารเช้าที่โรงแรมนี่คือดีมาก อร่อยด้วย เรากับเพื่อนก็ออกมาถ่ายรูปกันนะคะตอนเช้า แต่อากาศวันนี้ก็คือครึ้มแบบทั้งวันเลยค่ะ คือฝนตกแน่ๆอะแล้วก็วันที่สองเราจะเปลี่ยนที่พักนะคะ พอมาถึงโรงแรมนะคะ ก็คือนอนอยู่ห้องจ้า เพราะว่าฝนตกทุกคนคือแบบไปไหนไม่ได้อ่ะ
พี่มิว ระดับกูแล้วทำเป็นทุกอย่าง ตัดเปิด กูข
ไม่แข็งด้วยนะประเด็น เอาเหรอ
หลังจากที่ฝนหยุดตกแล้วนะคะ เราก็จะไปถ่ายรูปที่ทะเลกัน แต่ว่าวันนี้เราก็จะเปลี่ยนไปอีกหาดหนึ่งนะคะ คือจำไม่ได้ว่าหาดอะไร แต่รู้แต่ว่าทางมันชันมาก คือคนที่ขับไม่แข็งไม่สามารถขับขึ้นไปได้นะคะ ก็คือเฟิร์นกับเพื่อนก็คือไม่รอดเหมือนกัน
เลี้ยวมานี่ ตั้งหลักแล้วเลี้ยวมานี่ เฮ้ยระวัง
สรุปเขาสั่งจ้า
ระวัง
สรุปก็คือกลับมาหาดเดิมนะคะ เพราะว่าอันนั้นไปไม่ได้ <laughs> ความรู้สึกเหมือนแบบเดจาวูอะทุกคน คือแบบมาหาดเดิมแล้วก็พระอาทิตย์ตกแล้วเหมือนเดิม คือแบบอะไรเนี่ย ทุกอย่างเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ่ายรูปแล้วก็กลับจ้า ก็มื้อเย็นนะคะ เราก็เลือกที่จะมากินร้านนี้ บรรยากาศในร้านก็ชิลๆดีนะทุกคน เป็น feel แบบ สบายๆ แล้วก็อาหารถือว่าแบบอร่อยเลยนะสำหรับเฟิร์น เพราะว่ารสจัด แล้วก็ราคาโอเคนะคะ ไม่ได้แพงมาก อันนี้เฟิร์นสั่งเป็นเอ่อข้าวผัดมันกุ้ง แล้วเราก็ไปต่อกันอีกร้านหนึ่งนะคะ เพราะว่าเพื่อนยังไม่อยากกลับกัน ร้านนี้ก็คือประทับใจมากตั้งแต่ทางเข้าเลยอะ ในร้านเขาก็จะมีพูลให้เล่นฟรีนะคะ เพื่อนก็คือกะมาเล่นพูลแหละเอาจริง เพื่อนกินเบียร์คนละขวด แต่เราเป็นคนเดียวที่กินสไปซ์ <laughs> เพราะเราไม่ชอบกินเบียร์ เพื่อนก็เล่นพูลกันแบบมันมาก เราก็เลยอยากเล่นบ้างนะคะ แต่คือแบบมันไม่ได้อะ
ค่อยๆ โยสอนเพื่อนหน่อย
ก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ แล้วก็กลับห้องก็เหมือนเดิม <laughs> กลับมาแบบสภาพเยินๆ รองเท้าเพื่อนก็คือแบบขาดไม่ไหวแล้วอะ วันนี้ก็วันสุดท้ายแล้วนะคะ ก็เดินทางกลับแล้ว ก็เรานั่งเป็นเรือใหญ่เนาะตอนกลับเพราะว่าเราไม่ได้รีบอะไร เอาจริงๆทริปเกาะล้านทริปนี้ถือว่าเป็นทริปที่แบบสนุกมากสำหรับเราเลยนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าแบบเราจะมีโอกาสแบบนี้อีกเมื่อไหร่ที่เราจะได้เที่ยวกับเพื่อน อืม แล้วก็ถึงมันจะมีความแบบเออๆงงๆก็เถอะ แต่มันก็แบบถือว่าเป็นความทรงจำที่แบบดีมากๆเลยนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดเป็นกำลังใจให้เฟิร์นด้วยนะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย